เข้า Canva ไปที่งานออกแบบนะคะ ไปที่งานออกแบบ เสร็จแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วเนาะให้เรากดแชร์ กดคำว่าแชร์ลิงก์ แล้วเลือกในส่วนตรงแชร์ลิงก์ไปยังนักเรียนจะให้ดูแบบเขาสามารถแก้ไขได้ไหม ถ้าเขาแก้ไข ถ้านักเรียนให้เขาแก้ไขได้คือเขาจะแก้งานของนักเรียนเลย แต่หากนักเรียนเลือกเป็นมุมมองคือเขาดูได้อย่างเดียว แล้วก็ลอกลิงก์นะคะ เสร็จแล้วก็ ไปแชร์อ่าเมื่อลอกลิงก์แล้ว มันก็จะขึ้นให้เราแชร์ในแอปพลิเคชันไหน แล้วก็เลือก Gmail ค่ะ อ่า เสร็จแล้วให้พิมพ์เลย อีเมลของครูแล้วกดส่งนะคะ โอเคนะคะ